สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออฟ
สวัสดีครับน้องนิวท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเราสองคนอยู่ที่จังหวัดตราดครับ
ค่ะ เราอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะตำบลท่าระแนะค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นชุมชนเข้มแข็ง แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างเยอะแยะทีเดียวพี่ออฟ
ใช่ ท้าความท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับว่าในการเดินทางวันนี้เราอาจจะหลายครั้งที่ทำมาตราดครั้งนี้ครับโดยทางด้านททท.นะครับเขามีการจัดในเรื่องของตราดซิตี้นะครับโดยเขาจะมีจัดชุมชนทั้งหมด7ชุมชนด้วยกันนะครับที่เรามาวันนี้เป็นส่วนย่อยๆและเรามาร่วมกับทางด้านพี่ๆสื่อมวลชนอีกหลายกลุ่มเหมือนกับเป็นการมาดูงานก่อนนะน้องนิวนะ
ใช่ ใช่
ซึ่ง บางชุมชนเนี่ยไปแล้ว
ไปแล้ว
นะครับไปแล้ว <laughs> เรามาไม่ทันแต่ว่าวันนี้ที่เราจะไปมีอยู่ประมาณ2ชุมชน
<laughs> ถูกต้องค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีลงที่เกาะกูดด้วยเกาะกูดก็ไปมาแล้วแต่จะไปดูอีกมุมหนึ่ง
เจาะลึกเลย เจาะลึกเลย
ใช่ไปดูอีกมุมหนึ่งของเกาะกูดนะครับ
ค่ะ
สำหรับจุดนี้ที่บ้านท่าระแนะเนี่ยก็ จริงๆประวัติเนี่ยเดี๋ยวไปฟังทางผู้นำชุมชนเขาเล่าให้ฟังดีกว่า
อืม
นะครับว่าประวัติที่นี่เป็นยังไงแล้วทำไมเขาถึงมารวมทำเรื่องการท่องเที่ยวกันนะครับตอนนี้เนี่ยพี่ๆสื่อมวลชนกำลังถ่ายกันใหญ่เลยนะครับ
ใช่น่าสนใจมาก
มากันเยอะหลายช่องนะฮะ
เราไปลุยกันบ้างไหมคะโอเค
ไปเลยครับ สำหรับบ้านท่าระแนะแห่งนี้นะครับก็มีในเรื่องของจักสานนะครับแล้วก็มีในเรื่องของกิจกรรมชุมชนเยอะเลยทีเดียววันที่เรามากับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการ สร้างสรรค์รังสรรค์เพื่อให้เชื่อมโยงกับในเรื่องของเชื้อสายจีนคอนเซปต์ของการท่องเที่ยวที่นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสปาปิ่นโตหรือว่าสปาเจ๊กครับ นี่แหละครับด้วยการอบสมุนไพรการใช้สมุนไพรหลากหลายชนิดนะครับ
หมู่บ้าน ท่าระแนะหมู่ที่2ครับอยู่ตำบลหนองกระทรงอำเภอเมืองนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ มีอาชีพที่หลากหลาย มีอาชีพที่แทบจะมีทุกอย่างในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่ไม่ใหญ่โตครับเป็นอาชีพที่ชาวบ้านทำกันแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องนา ในเรื่องสวนปาล์มสวนผลไม้ ไอ้เรื่องค้าขายประมง แล้วก็ รับจ้างคือจะมีหมดอยู่ใน หมู่ที่2ท่าระแนะนี่คือเราจะมีทั้งหมด อาชีพเนี่ยเราตั้งทั้งหมดมีอยู่9กลุ่มกลุ่มอาชีพใช่ไหมครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
ครับท่านผู้ชมจุดนี้ก็เป็นจุดที่เราจะเริ่มเดินเข้าสู่ในส่วนของ ป่าชายเลนที่บ้านท่าระแนะแห่งนี้นะครับ ที่น้องนิวมีนวัตกรรม
อย่าเรียกว่าเรามานวัตกรรมเลยพี่มันคือจากที่นิวสังเกตเราใช่มันคือภูมิปัญญาสมัยก่อนนี่แหละแต่ว่าตอนนี้เอากลับมานำใช้อีกทีหนึ่ง
ซึ่ง ภูมิปัญญา ไอ้อันเนี้ยนะครับ ทางด้านผอ.ทท.นะครับที่พาเรามาเนี่ยท่านบอกว่าทำจาก
ค่ะ
ใบคันทรง
อ๋อ
ที่นี่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลหนองคันทรงนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมีต้นคันทรงนี่เยอะ
อืม
เขาเลยดัดแปลงนำไอ้ต้นนี้นะครับมาทำลักษณะเหมือนเรือใบ
ค่ะ
ยังไงดูแล้ว
เจ๋งอ่ะ
<laughs> ไม่ธรรมดาแล้วนี่ก็นวัตกรรมที่ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในหน่อยและการสำหรับป่าชายเลนที่นี่นะครับว่าสวยงามขนาดไหน
ใช่
ครับท่านผู้ชมครับนิ้ว
อ๋อกำลังอึ้งอยู่ค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้นะครับ จอมยุทธเนี่ยอยู่ด้านล่างนี่คือจอมยุทธเขาจะมาคีบปูโชว์การมัดปูครับซึ่งเป็นผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับแต่มีความสามารถในเรื่องของ เนี่ยครับมีแขนเพียงข้างเดียวแต่ก็สามารถที่จะจับปูได้เดี๋ยวจะดูการโชว์ของเขานะครับ
เชื่อว่าจะเป็นวิถีชีวิตของเขาเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะเพราะว่า Amazing มาก
เอาแล้วเอาแล้ว และนี่ครับ เราก็มาดูในส่วนของ ผู้เยี่ยมยุทธครับ ดูสิครับท่านผู้ชมความสามารถของคนที่นี่ไม่ธรรมดาครับ ถึงจะพิการนะฮะ มีเพียงแค่แขนเดียวแต่ก็สามารถทำมาหากินได้ นะครับ ดูสิครับมัดปูด้วยความชำนาญนะครับเป็นจอมยุทธแขนเดียวฮะ เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางของหมู่บ้านแห่งนี้ครับดูความสามารถของเขาครับแหมชับนะฮะดูว่องไวมากในการที่จะจับปูแล้วก็มัดนะครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ ทำให้เราได้พบกับความมหัศจรรย์มากนะครับแล้วก็ แปลกใจมากๆเลยครับ
นะครับนี่ครับแขนเดียวนะครับมัดปูได้นะครับ เดี๋ยวจะให้สองแขนช่วยแข่งขันมัดปูกับคนแขนเดียว นะครับมัดยากมากครับปูเนี่ยมันหนีบครับถ้ามัดไม่ถนัดหรือไม่เป็นเนี่ยจะมัดยากนะครับ นี่เขา
เสร็จแล้ว
หนึ่งตัว
ขนาดแขนเดียวนะครับขนาดแขนเดียวยัง มัดได้นะครับ
หนึ่งตัว นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวยังสามารถที่จะ เรียกได้ว่า คีบปู อุปกรณ์ที่เห็นนี่คือการคีบปูนะครับแล้วก็ปล่อย ลงในพื้นที่ ของ ป่าชายเลนแห่งนี้ที่บ้านท่าระแนะนะฮะเพราะว่าพื้นที่ที่เราปล่อยเนี่ยถือว่าเป็นเขตอภัยทานนะครับ เป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเราสามารถปล่อยปูพวกนี้อย่างสบายใจครับ และตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับเพื่อจะไปอีกจุดหนึ่งของกิจกรรมภายในหมู่บ้านท่าระแนะแห่งนี้นะครับท่ามกลางป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ มากๆครับเท่าที่เห็นนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ความชุ่มชื้นความ หนาแน่นของป่าโกงกางเนี่ยมีเยอะเลยทีเดียวแล้วก็จะถึงกิจกรรมต่อไปที่เราจะร่วมทำครับผม ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งฐานนะครับที่บ้านท่าระแนะแห่งนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการ
ค่ะ
ปลูกพืชสมุนไพร
ใช่ค่ะ อย่างที่ทราบนะคะว่าการที่เรามาท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะได้รับแต่เพียงอย่างเดียว เราก็ต้องเป็นคนให้ คืนนะคะ ธรรมชาติสู่การฟื้นฟูของบ้านระแนะอีกด้วยนั่นคือการร่วมกันปลูกสมุนไพร
ใช่นะครับ สมุนไพรเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่า
ต้นหัวร้อยรูค่ะ
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ออกเสียงยากมากนะคะ
ใจเย็นซึ่งที่นี่เขามีสโลแกนด้วยนะคือหัวร้อยรูเนี่ยเขาเอาไปทำเป็นชาด้วย
ใช่
เขาบอกว่าถ้าดื่มชาร้อยรูอายุยืน100 ปี
นั่นนะคะสโลแกนของเขาดูเก๋เท่มาก
อย่าช้าเลยรีบเขียนเลยแล้วกัน
อันนี้ก็คือให้เขียนชื่อนะคะ
อันนี้ชื่อใครก็ไม่รู้เขาฝากให้มา
ชื่อช่างภาพค่ะ โอเค
<laughs>
กิจกรรมต่อไปของเรานะคะ การปลูก เจ้าต้นร้อยรูค่ะ หรือว่าเจ้าต้นผีมดนะคะ
ใช่
ร้อยรูอย่างไร
มันร้อยรูยังไงฟ้าบ
ผ่ามามีแต่รูอะไรข้างในนะ
นี่มีแต่รู
ดูฮะ
นี่นะคะ และที่สำคัญนะคะ
รูเต็มไปหมด
ใช่ในรูพวกนี้ค่ะ ก็จะมีเจ้ามด อยู่ข้างใน จึงเป็นชื่อ มีอีกชื่อนึงคือต้นผีมดนั่นเองนะคะ เพราะว่ามดเยอะมากนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปปลูกกัน
เต็มหมดเลยตรงนี้ นะฮะ สำหรับการปลูกต้นร้อยรู ต้นนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับนักท่องเที่ยวสามารถที่จะลงไปปลูกเนี่ยอย่างผมนะฮะอย่างน้องนิวเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมในการปลูกแล้วก็แขวนชื่อเอาไว้ครับ เมื่อไหร่มาอีกครั้งหนึ่งเห็นชื่อตัวเองก็น่าจะปลื้มใจนะครับว่าเราได้มีโอกาสมาทำความดีด้วยการอนุรักษ์นะครับนอกจากเที่ยวแล้วก็ยังมาช่วยกันอนุรักษ์ด้วยไม่ใช่ว่าเที่ยวแล้วก็ทำลายกันอย่างเดียวนะครับตามคอนเซ็ปต์ของตราดซิตี้นะครับในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ หมู่บ้านและผู้ที่มีความสุข มากๆคงจะไม่พ้นท่านนี้ครับท่านผอ.ททท.สำนักงานตราดนะครับหรือว่าผอ.ใหญ่ของเรานะครับ ดูสิครับแหม adventure มากครับ ปีนขึ้นต้นไม้ไปเลย
เอาค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะไปลงเรือไปดูเขาเรียกว่าลานตะบูนใช่ไหมคะ
ลาน ตะบูนฮะ
ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นไม้พื้นถิ่นนะคะในย่านของป่าชายเลนเราก็จะไปดูกันโดยใช้เรือตรงนี้ค่ะพี่ออฟรอด้วย
ลงทางนี้ไหมพี่ เดี๋ยวพี่เอาตัวพี่ให้รอดก่อน
เหยียบได้ไหมคะเนี่ย
โอ้ยระวังระวังนะนี่เลย
เลื่อนมันเรื่อยๆนะ
โอเค
โอ้โหคล่องแคล่วว่องไวมาก
โอเค
ไปนิ้วไปก่อน
ไป
มาครับช่างภาพ
ได้ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรได้ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ จะเดินทางไปยัง ลานตะบูนนะฮะซึ่งเขาว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์รู้สึกเรือลำนั้นจะมีอุบัติเหตุแล้วนะ
โอ๊ย คือไปแทงอ่ะ โกงกลางนะ
ไป จริงๆโครงการก็อยู่ของเขาดีๆนะไม่รู้พี่ๆเขาอะไร
เข้าฝั่งแล้วค่ะตอนนี้
ครับก็ใช้เวลาประมาณไม่น่าเกินประมาณกี่นาทีครับคุณลุงครับ คุณลุงครับ
ตรงเนี้ยมัน
ประมาณสักกี่นาที
กี่นาทีอะ
30 นาทีได้ไหมคะคุณลุง
ผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้
มันอยู่ประมาณ 500 เมตรอะ
100เมตรนะคะ
ประมาณ 100 เมตร
500อะ
500 เมตรก็น่าจะกะประมาณ
500 เมตร นะครับ
10 ถึง 15 นาทีได้เนาะ
น่าจะประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้เพราะว่า
พายเก่งมากพายเรือ
ดูจากเส้นทางนะคะเราจะมองกล้องอย่างเดียวไม่ได้นะคะซึ่งเราต้องมองด้านข้างด้วยเพราะว่าจะมีกิ่งแสมกิ่งโกงกางเนี่ยเยอะมากนะคะ
พายไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็ได้เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะพี่อ๊อฟ
เขาโอเคนะมีหมอนไหมเนี่ย โอเคเลยอ่ะ
หมอนพี่ต้องว่ายข้ามฝั่งหรือไปนอนตรงนู้นนะคะ
ที่ต้องมา เดือน11 เดือน 12อะ
พอเลยเลิก
ไปได้ทั้ง
พอเลย
คุยเลย
วันเลย
เลิกคุยวางหายแกรก
สำหรับเส้นทางนะครับที่เราจะเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางก็คือลานตะบูนนะครับก็จะผ่าน ในส่วนของ ป่าชายเลนซึ่งเป็นต้นโกงกางนะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับที่เราเดินทางไปในช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำนี่ ลงนะครับ จริงๆเนี่ยน้ำจะสูงมากครับสูงกว่าที่เห็นนี่เยอะเลยนะฮะเกือบเมตรนะครับนี้เราไปช่วงน้ำลงครับก็จะเห็นในเรื่องของกิ่งก้านสาขาของ ป่าโกงกาง ทำให้เราเห็นความสมบูรณ์ได้อย่างชัดเจนมากนะครับ นอกจากพื้นที่ ที่เราเห็นตรงนี้แล้วนะครับความอุดมสมบูรณ์ที่ปรากฏแก่สายตาเราก็คือต้นจากนี่แหละครับ มีตลอดปลายทางครับสร้างบรรยากาศมากได้อารมณ์มากครับสำหรับการ เดินทางที่จะไปดูลานตะบูนนะครับของเราในครั้งนี้แล้วก็ลานตะบูนแห่งนี้ก็จะมีกิจกรรมให้เราทำด้วยครับ ครับแล้วก็ถึงแล้วนะฮะจุดหมายปลายทาง
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ
ใช่ 15 นาทีได้
15 เนาะ15 นาทีนะครับ
ระยะห่างก็ประมาณ500 เมตรอย่างที่คุณลุงบอกไปนะคะ
ครับแต่เราจะขึ้นยังไง เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะขึ้นได้ยังไงเพราะช่วงนี้มันน้ำลง ซึ่งเวลาเหมาะจริงๆกับการท่องเที่ยวตรงเนี้ยมาดูตะบูนเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ช่วงเช้าๆหน่อยหรือไม่ก็ช่วงที่น้ำขึ้นเนี่ยนะฮะช่วงปลายปีเนี่ยจะมาได้ตลอด
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องนิดนึงเหนื่อยคุณลุงฮะ
แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าช่วงที่น้ำขึ้นน่ะก็คือจะโดนน้ำเนี่ยปกปิดหมดเลยดังนั้นเนี่ยนะคะ เช็คช่วงเวลานิดนึงนะคะถามคนในพื้นที่ก็ได้ว่าเราจะมาดูลานตะบูนเนี่ยควรมาในช่วงเวลาไหนนะคะเราก็จะได้มา เจอกับอะไรที่มันแปลกตาแปลกใจแบบนี้
ครับ ได้ แน่ๆถามทททได้
ช่วงเช้ามาได้ตลอดนะ
อ่ะ ปุ๊บ เดี๋ยวนิวให้พี่ออฟขึ้นก่อนแล้วกันนะคะ
เป็นน้องที่เสียสละมาก
ใช่ค่ะพี่ออฟนะนิวรู้ว่าพี่ออฟ
นะครับ
ไม่เวลา
ทำได้
น้องเขาจะโชว์ตกเรือให้ดู
ตก เวลาตกจะได้ฮากันเต็มที่
เราจะได้ถ่ายเต็ม
ครับ
ทุกคนจะรักหนูมากนะคะ
จะได้หาให้เต็มที่
โอเคครับ 5 4 3 2ตก
ทุกคนจะรักหนู
พร้อมแล้วครับตกได้เลยครับ
เรือครับ
<laughs> นิวไม่อยากตกนะพี่เอ้ย
มันลื่นมากเลยนะเนี่ย
ลื่นนะเหยียบดีๆนะจับมือให้ด้วย
คือเรื่องของเรื่องหนูก็อยากจับนะ
ครับจับมือแล้วก็เอาเท้ายันไป
เอ้ย โอเคขอบคุณค่ะ
ถ้าหลงนี่
หลงนี่คือจบเลยนะครับ
นับเอาเลยนะว่าเดินมาจากรากไหน
ที่เหมือนกันหมดเลยครับ
สังเกตรากมันเอา
โอ้
โอ้
ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ
เนี่ยครับคือลานตะบูน เลือกเอานะฮะ จริงๆตรงเนี้ย
เห็นคุณลุงเขาบอกนะว่าตรงเนี้ย สามารถทำเป็นสปาเท้าได้ถ้าเกิดอยากสัมผัสกับธรรมชาติเนี่ยนะคะ เดินเท้าเปล่ากันเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้อาจจะยังไม่สะดวกเพราะว่านิวบอกตรงไม่มีชุดมาเปลี่ยน
ครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทางชาวบ้านนะครับเขาจะเตรียมในเรื่องของกิจกรรมมาไว้กับนักท่องเที่ยวนั้นได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ มาแวว
นี่มาแล้วนะคะกิจกรรมลานโบลิ่งลูกตะบูน
โป๊ะโป๊ะ นะครับ ท่านผู้ใหญ่บอกเคยเอาไปหลอกลูกแล้วว่าเป็นลูกกระท้อน
ลูกนี่บีบซะจนนิ้วพองหมดเลยทำไมมันไม่ออกสักที
จริงๆเป็นตะบูน นะฮะ เอาเลยนะ เอารู้นะครับ
ไปสายระวังนะโอ้โหยังไม่สไตร์นะคะ
โอ้ยเอาเก็บสแปร์หน่อย
เขาแกสไปอีก 2ลูกได้ไหมล้างท่อไหมแหมมีชิ่งแต่ไม่ลงนะคะ
นะฮะ โอ้โห จบเลยน้องนิวบ้าง
ลองนิ้วบ้าง เอาละฮะถึงตานิ้วแล้วนะคะเราจะสามารถสไตร์ได้แค่ลูกเดียวเลยหรือเปล่า โอ้
ล้างท่อ
คืออะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นการสาธิตนะคะว่าการล้างท่อสำหรับโบลิ่งตะบูนเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้
คืออันนี้เป็นการสาธิตนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนิวจะสไตล์ตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะไม่ขำกัน
พอเหอะพอเหอะ
เอาอีกลูกนึงนะคะอีกลูกนึงนะคะ
ไอ้ลูกนี้นี่อ่ะโอกาส
ถือว่าอันนี้เป็นลูก ของจริงแล้วกัน อุ้ยพี่ คือที่นิวต้องพูดอย่างนี้
เดี๋ยวโดนหน้าพี่เขา
<laughs> พี่ขอโทษค่ะ
ครับถัดจากบ้านท่าระแนะนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านคันนานะครับอยู่ในพื้นที่ไม่ไกลกันนักนะครับแล้วเราก็จะมาหา ผู้ที่จะมา เล่าให้ฟังเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนมิวเซียมของที่นี่นะครับผมนั่นก็คือคนนี้แหละครับป้าแมวใช่ไหมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ป้าแมวสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กำลัง
ป้าแมวกำลังเขี่ยอะไรเล่นอยู่ครับ
ค่ะ สาหร่ายมันขึ้นเยอะ
อ๋อ
ที่นี่เดี๋ยวป้าแมวอยู่ตรงกลางก่อนขออนุญาตตรงกลางเลย
มาตรงกลางเลยค่ะป้าแมว
ค่ะ
ผมถือนี่ไว้ให้
อืม
นะฮะ นี่ครับต้องถามป้าแมวว่าที่นี่ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรได้บ้าง
อืม
ครับ
ก็เรียนรู้การเลี้ยงปูนิ่มเนาะมาบ่อปูนิ่มกันเนาะ
อ๋อ
การเลี้ยงปูนิ่มเป็นยังไง แล้วก็ เป็นยังไงถึงเป็นปูนิ่มค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือตัวปูที่เราเลี้ยง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับการที่จะหยิบมาดูเราก็ต้องดูแลตลอดเนาะอันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเนาะคุณป้า อันนี้ตัวอย่างสักอันได้ไหมฮะ
นี่ค่ะคุณป้าเอาขึ้นมาให้เรา
เอาขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ดูแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ค่ะขึ้นมาแล้ว
ป๊าบ
อัน
อันนี้คือ
นี้คือยังไม่ลอกค่ะ
ยังไม่ลอก
อันนี้ยังไม่ลอกใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวให้คุณป้าเปิดให้ดูว่าตอนที่ยังไม่ลอกเป็นยังไงก็คือลักษณะเป็นปูดำที่เราต้มกินนี่แหละ
อืม ใช่ค่ะ อุ้ย
นะคะ
เดี๋ยวมันจะ
ขออนุญาตครับ
ระวังมันจะหนีบนะคะ
ปึ๊ก
เพียง
แข็ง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 อยู่แข็งอยู่
แข็งๆอยู่
ค่ะ
<laughs> แต่นิวไม่จับเลย
ไม่ค่ะ
นิวไม่จับเลย
แต่ถ้าลอกคราบแล้วเราจะเห็นเป็นสองตัวอันนี้คือคราบอันนี้คือตัวนิ่ม
อ๋อ
จะอยู่ตรงนี้
ครับว่าเอาเป็นว่าตรงนี้ต้องมีกิจกรรมอีกหลากหลายนะครับสำหรับที่ มิวเซียมที่บ้านคันบ้านคันนาแห่งนี้
บ้านคนา
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็ต้องขอบคุณป้าแพรวมากนะครับที่มาร่วมให้ข้อมูลนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับของพื้นที่นี้ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกับน้องนิวนะครับก็อยู่ที่บริเวณลานปูใบนะครับที่
ค่ะ
ป้าแมวพูดถึง
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ครับพี่ๆชุมชนนะครับชาวบ้านกำลังคุยเขี่ยห
คุยเขียน หาปูกันอยู่
าปูโดยวิธีการคุยเขี่ยคือนี่ว่าพลิกหิน
พลิกหินขึ้นมานะคะ
ด้วยความที่พี่เป็นผู้ชายครับต้องนิวพลิก
นิวก็เลยต้องพลิก
<laughs> เฮ้ยได้ไหมได้ไหม มีไหมมีไหม
ไม่เห็นมีเลยอะแต่ป้าแมวบอกว่าจริงๆนะตามใต้หิน
อยู่นี่
อ๋อ จริงๆแล้วป้าแมวบอกว่าตามใต้หินมันจะเป็นแค่ลูกปูพี่ออฟแต่ว่าถ้าเกิดปูตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะอยู่ตามรูซึ่งเราจะต้องมีอุปกรณ์ในการดึงมันขึ้นมานะคะและอย่างที่ป้าแมวบอกไว้ก็คือ เจ้าปูหินเจ้าปูใบเนี่ยนะคะเราก็จะ หากันด้วยแบบการอนุรักษ์เพราะว่าได้ตัวมาแล้วเนี่ยเราก็จะหักก้ามเขาออก
ที่ไม่กล้าจับ
แล้วก็ นี่ก็ไม่กล้าจับเราก็จะปล่อย
นี่ไงมีขน
ตัวไปแล้วเมื่อเขาลอกคราบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีก้ามงอกขึ้นมาเราค่อยจับมา
นี่ดูนะครับเอาใกล้ๆเลยมันจะมีขนๆนะท่านผู้ชม ตรงนี้ดูนะ นี่ที่จะไม่เหมือนกับปูดำทั่วไป
ใช่
นะครับจะมีขน
รูปร่างหน้าตาเขาก็จะไม่เหมือนกัน
เฮ้ยมันเริ่มขยับแล้ว พี่เอาไปคืนก่อนดีกว่า
เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าจะมีอะไรน่าสนใจไปเร็วไปคืนพี่ออฟเดี๋ยวโดนหนีบ
<laughs> ไปทางนู้นไปทางนู้น ท่านผู้ชมครับ ปูใบเหล่านี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในเรื่องของการอนุรักษ์เพราะว่าเราจะมาปล่อย ปูใบกันอย่างที่เห็นในภาพนะครับ ปูเหล่านี้ครับเขาจะมีวิถีชีวิตอยู่ตามธรรมชาติครับ โดยจริงๆแล้วอย่างที่บอกใบเพราะว่าเป็นปูที่ค่อนข้างเหนียมอาย นะครับถ้าเราไปสัมผัสเขาเนี่ยปกติเขาจะกางก้ามนะครับพอเราจับปุ๊บเนี่ยก้าม ปูเนี่ยเขาจะหุบลงมานะฮะ โดยวิธีการอนุรักษ์ของที่นี่ครับถ้าเวลาเขาจับเอาไปเพื่อที่จะไปรับประทานเนี่ยเขาจะหักเฉพาะก้าม เพื่อที่จะเหลือ ในส่วนของ ข้อของก้ามเนี่ยเพื่อเขาจะได้งอกก้ามใหม่ขึ้นมาได้ และตอนนี้ครับเราก็จะไปเดินสำรวจนะครับในส่วนของ หอยนะครับเพราะเขาบอกว่าที่นี่หอยเยอะมาก นะครับ ซึ่งผู้ที่นำทางเราไปเนี่ยถือว่าเป็น ผู้ที่ เรียกได้ว่าช่ำชองในพื้นที่ตรงนี้มากสำหรับลานปูใบแห่งนี้นะครับ คิดว่าตอนนี้เราเจอแล้วครับ อันนี้คือหอยกระพงนะป้าแมว จับให้ดู อันนี้จะเป็นหอยที่เอาไป เลี้ยงสัตว์นะป้า
ใช่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงกุ้งเลี้ยงกุ้ง
แต่บริเวณนี้ที่ป้าแมวบอกว่าคือจะเป็นจุดที่นอกจากปูใบแล้วก็จะมีพวกหอย
หอยกระพงหอยนางรม
กระพงหอยนางรม
หอยหวาน
หอยหวาน
เดี๋ยวจะคุยหอยหวานให้ดู
โอ้เยี่ยมเลย
ไปเลยครับ
อ่า
แหมเยอะแยะหอยเล็กหอยน้อยหลายร้อยหอย สำหรับการท่องเที่ยวแนวนี้นะครับพิพิธภัณฑ์ชุมชนเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตและทำให้เราสามารถเรียนรู้นะครับกับธรรมชาติกับชุมชนเนี่ย ได้อย่างใกล้ชิด แล้วก็สัมผัส ของจริงๆได้ เรียกได้ว่าเป็นความประทับใจมากนะครับถ้าใครมีโอกาสมาท่องเที่ยวแบบนี้ แหมผมยอมรับว่าคุ้มจริงๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ วิว location และก็บรรยากาศครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับการท่องเที่ยวตราดซิตี้นะครับของทางด้านททท.สำนักงาน ตราดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับที่ทำให้เราได้มาเรียนรู้ในวันนี้ในเรื่องของ Eco Museum
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุมชนต่างๆ ที่มีความเข้มแข็งนะคะ รวมถึงการท่องเที่ยวแบบที่ทดแทนให้กับธรรมชาตินั่นก็คือนักท่องเที่ยวเป็นผู้ให้กลับคืนสู่ธรรมชาตินั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบใหม่ที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ครับคือไม่ใช่ว่าเราเที่ยวก็คือทำลายอย่างเดียวนะ
ใช่
ทำลายแล้วเราก็ให้ด้วย
ถูกต้อง
นะครับผมวันนี้ครับก็หมดเวลาของรายการนะครับต้องฝากเอาไว้ในเรื่องของการท่องเที่ยวลักษณะถือว่าเป็นรูปแบบใหม่ตราดนะครับมี7ที่ด้วยกันสำหรับ Eco Museum นะครับเยอะที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการครับเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปดิทางไหน
ไปไหนทางนี้ก็ได้
ไปทางนี้แล้วกัน
โอเค